อ่ะน้องนนท์นะคะวันนี้พูดถึงงานที่การที่มาร่วมงานวันนี้นิดนึงเนาะ
ครับ
เราเป็นแฟนมาเวลตัวยงเลยไหมคะ
เรียกก็ติดตามครับติดตามลึกแล้วก็เยอะพอสมควรครับเวลาแบบเรียกว่าอะไรเดียก่อนนอนเราก็จะแบบอัปเดตข่าวหรือว่าอะไรเงี้ยตามแบบหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็จะ เรียกว่าเนิร์ดมาเวลระดับหนึ่งครับก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วม วันนี้ได้ร่วมงานกับ Marvel Studio ครับก็
อืม
เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเราก็เป็นติ่งครับผม
อืมอืมอืม
ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนที่แบบอยู่ในใจเรามาจนถึงตอนนี้
ถ้าอยู่ในใจมาจริงๆมีหลายตัวมากเลยครับถ้าแบบว่าถ้าแบบเป็นมาเวลทั้งหมดเราจะชอบเดดพูลอะไรเงี้ยแต่ถ้าใน MCU เราก็จะชอบกัปตันอเมริกาแบล็คแพนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบ
อืมอืม
เท่ๆหน่อยครับ
เรื่องไหนที่ประทับใจเราคะหรือว่าเรื่องไหนที่แบบติดตามดูตลอด
ถ้าเรื่องที่ดูบ่อยที่สุดจะเป็นกัปตันอเมริกา Civil War ครับ
อืม
จะเป็นเรื่องนั้นจะดูบ่อยสุดครับผม
อืมแล้วในหกเรื่องที่จะเข้าในปีนี้มีเรื่องไหนที่แบบเรารอคอยดูอยู่ไหมคะ
ถ้าเราคอยสุดก็น่าจะเป็น Doctor Strange ครับผม Multiverse of Madness ครับผม
อืม
เรื่องนี้ก็เรียกว่าว้าวเหมือนกันตั้งแต่ประกาศชื่อเรื่องออกมาแล้วรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันกว้างขึ้นเยอะมากเลยครับ Multiverse อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
อืมรวมถึงของสะสมต่างๆนานา
ครับ
ด้วยไหมคะ <laughs> ไงบ้าง
<laughs> ครับของสะสมครับผมก็มีเยอะครับที่บ้านก็มีเยอะอยู่ครับผม
เออ เออตอนนี้ก็ยังสะสมอยู่
ก็ สะสมอยู่ครับเรื่อยๆครับก็เวลาว่างๆเราก็แบบไปหาของมาเติมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
แบบหามาเพิ่มในคอลเลกชันอะไรนิดๆหน่อยๆครับผม
เออ ส่วนใหญ่เป็นอะไรคะที่สะสม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโมเดลเนี่ยแหละครับเป็นโมเดลที่แบบเป็นโมเดล figure บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมล่าสุด ก็เพิ่งถอย Bearbrick มาครับ
เออ เจ็บไปกับมันเยอะไหมคะ
ระดับหนึ่งครับผมเจ็บระดับหนึ่งครับแม่ก็ได้แต่ตั้งคำถามว่ามีทำไมเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็เราก็จะบอกว่าความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าหรือแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเดียวที่เราจะใช้แบบเรียกว่าอะไรก็ใช้เงินซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออเออ อืมความสุขของเราเนาะอันฝากแฟนๆกับงานนี้นิดนึง
ครับผม ครับผมก็ฝากนะครับผมปีนี้เรียกว่าเป็นปีของ Marvel จริงๆนะครับผมเพราะว่ามีซีรีส์นะครับ3เรื่องให้ดูทั้งปีนะครับแล้วก็หนังอีก3เรื่องนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเคพูดถึงของ กิจกรรม Bad Buddy
ครับ
Illumination นิดนึงเพิ่งสดเสร็จไปมันมาเลยพร้อมกับการเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนด้วย
ครับ ครับผมก็ เรียกว่า เป็นการ ส่ง แค่เพื่อนครับเพื่อน อย่างดีที่สุดละครับผมก็มีการเจอแฟนคลับกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ได้จำนวนเยอะมากแต่ก็เรียกว่าได้ส่งท้ายไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวันตรงกับวันเกิดโอมพอดีด้วยก็เลยมีของขวัญให้เล็กน้อยครับ
อืมอืม อืม อืม อืมอืมเตรียมนานไหมคะกับของขวัญเซอร์ไพรส์อันนี้
เอ อ <laughs> จริงๆเตรียมไม่นานแต่แบบว่าคิดอะนาน
เออ
คือทั้งเดือนอะเราคิดเลยว่าซื้ออะไรให้มันดีวะ
เออ
วันเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ทำงานทุกวันเราก็ไม่ได้แบบว่ามีเวลาออกไปแบบ เดินดูเดินเลือกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลือกเราก็ได้แต่คิดว่า
อืมอืม
ซื้ออะไรให้มันดีวะแต่มันมีอย่างแรกนึงแล้วแหละตอบโจทย์แน่นอนก็คือเราให้เงินเลยเพราะว่า <laughs> ตอนวันเกิดผมมันก็ให้เงินมา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเออก็ ตอบโจทย์ตรงประเด็นดี <laughs> ว่าเราก็เอาเงินไปซื้อในสิ่งที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคได้หนึ่งอย่างคือเราก็ให้เงินไปก่อน แต่อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเราอยากให้มันมีเรียกว่าอะไรมีคอนเทนต์มีอะไรมีเรื่องราวมี
อ่ะ เออ เออ
story อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็เลยเลือกเป็นสังฆทานไป
เออ <laughs> ทำไมอะไรที่ทำให้เราแบบ
<laughs> ครับผม คือช่วงนี้เราสองคนอะทำงานเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยเวลาทำงานก็ไม่ค่อยมีแล้วโอมเป็นคนตื่นเช้าเผื่อแบบว่าแล้ว
เลือกอันนี้
บ้านผมอะบ้านผมกับโอมอะมีวัดใกล้ๆเผื่อแบบว่าอ่ะฝากทำบุญทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบทำบุญด้วยกันช่วงนี้เติมบุญหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ทำงานทุกวันเลยครับ
อืม เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะชวนเราไปทำบุญด้วยนี่ไปทำมาด้วยกันหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทำเลยครับคือทำงานทุกวันเลยก็แต่เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวไปทำแน่นอนแต่หาเวลาก่อน <laughs> ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือทำงานตลอดครับผมทำงานทุกวันเลยครับ
อืมฮึซีรีส์เราจบไปแบบกระแสแบบมันดีมากๆเลย
ครับ
ซีซั่นสองเป็นไงคะ
อ่านี่ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรเลยครับว่ายังไงแต่ด้วยมุมมองตัวเองเรารู้สึกว่าจบอย่างนี้ดีแล้ว ในมุมมองเรารู้สึกว่ามันจบเป็นอย่างนี้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยมันด้วยมันสมบูรณ์แบบด้วยเรื่องราวของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่า
อืม
ในมุมเราเคยเล่นซีรีส์ที่มีสองซีซั่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันยากกับเราด้วยในการพัฒนา develop ตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนแบบใส่เต็มไปหมดแล้วในซีซั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซีซั่นสองมันอาจจะเค้นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีโปรเจกต์อะไรที่มันร่วมทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย ก็น่าจะแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรเลยครับผม
อืม อย่างล่าสุดเลยรายการของเราสองคนวันนี้เลย
ครับ
EP แรกเนาะเป็นไงคะเออ
ครับ ใช่ครับ ก็ดีครับก็เรียกว่าสนุกดีครับเพราะว่าอย่างผมก็ทำรายการ YouTube มาก่อนอะไรเงี้ยทำ YouTube ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนแบบว่าก็ ทางผู้ใหญ่ที่ค่าก็เห็นสมควรว่าเออลองมีรายการคู่สักรายการหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยลองแบบลองให้โอมได้ ลองให้โอมได้เป็นพิธีกรแบบเต็มตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็สนุกเราก็ ด้วยความที่เราทำกับเพื่อนมันก็จะเหมือนเราไปเล่นกันมากกว่าเราไปเล่นเราไปทำกิจกรรมเราไปพักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแค่ การถ่ายรายการกระบวนการการถ่ายรายการบางอย่างที่เข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับสนุกดี
อืม มันเป็นการ up level เรายังไงบ้างคะของรายการนี้คอนเทนต์ของเรา
ด้วยคอนเซ็ปต์มันคือการ up level ในสิ่งที่บางทีเราอาจจะไม่เคยทำเลยหรือว่า เราอาจจะไม่เคยรู้เนี่ยอย่างล่าสุดเทปแรกคือ <laughs> การฝึกหมา
อืม
โอมเงี้ยโอมก็ไม่ได้เลี้ยงหมาอย่างผมอะมีหมาแต่ผมก็ไม่ได้ฝึกน้องก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันก็เป็นการ up skill ในแต่ละอย่างเงี้ยครับแต่ในเทปในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มันแบบอาจจะบ้าๆไปเลยอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบบางคนอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าแบบว่า <laughs> มันอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องฝากติดตาม
อืม ชื่อรายการกับคอนเทนต์ในรายการนี้คือเราเป็นคนออกไอเดียกันกับโอมไหมคะ
พี่ๆทีมงานมาเสนอครับเพราะว่าคือจริงๆก็อยากคิดเองแต่ ไม่มีเวลาแบบไม่มีเวลานั่งกรองตัวเองหรือว่าแบบกรองตัวเองกับโอมว่ามันมีจุดไหนที่มัน intersect กันหรือว่าจุดไหนที่มันเชื่อมถึงกันในการเอามาทำรายการได้อะไรเงี้ยก็แบบว่าเหมือนทีมงานมาเสนอว่าแบบว่าเป็นอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม นอกจากรายการนี้ที่เป็นรายการคู่แล้วเนาะมีอะไรอีกไหมในอนาคตเราสองคน
ครับ ครับผม
แฟนมีมีไหมคะ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควร <laughs> อีกครับผมว่ายังไงนะครับซึ่งก็แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรแหละครับว่าสถานการณ์อะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยากเรียกว่าอยากเจอแฟนคลับเยอะๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยสถานการณ์มันไม่ได้สามารถนัดรวมตัวแฟนคลับได้เหมือนสมัยก่อนเราเรียกว่าสมัยก่อนเลยนะเพราะว่าแบบ <laughs> มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราห่างหายไปนานมากอะ
เออเออ
เราห่างหายไปแบบนัดแฟนคลับมาเจอใต้ตึกมานั่งคุยกันมานั่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้ามีก็ดีครับผมแต่ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรครับ
อ่ะ นิดนึงกับหนังของเราเนาะ
ครับ
เออ SLR อืม
SLR ครับผมกล้องติดตายก็ 21 เมษายนนี้นะครับก็ฝากด้วยครับก็เป็นเรื่องแรกครับแล้วก็เล่นกับเชอปางกับสดานนท์ครับผม
อ่าฮะแล้วก็รวมถึงหนังของแกรมมี่ของ GMMTV ด้วยเนาะ
หนังครับก็ My Precious ครับเริ่มตอนนี้เริ่มถ่ายอยู่ครับเปิดกล้องอยู่ครับก็ คิดว่าถ้าปีนี้สถานการณ์ดีน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายไป 4-5 คิวแล้วครับ
อืม
ครับ
โอเคเนาะงั้นก็ทีนี้ที่ติดตามกันทั้งปีเนาะ
ฝากด้วยครับ ครับทั้งปีครับผมแล้วก็มีอัลบั้มด้วยครับฝากด้วย
เอออ่ะฝากเลยฝาก
ครับอัลบั้มครับ <laughs> กำลังทำอยู่ครับผมฝากด้วยครับ
เออ <laughs> เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เพลงต่อไปเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้เลยครับแต่เพลงต่อไปน่าจะเป็นในอัลบั้มแหละครับแต่ก็คิดว่าน่าจะทำก่อน เพราะหาเวลาทำก่อน
อืม
<laughs> ครับผมครับฝากด้วยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะลูก
ครับขอบคุณครับ